สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ส้ม ISUZU เมโทรนะคะ วันนี้ส้มมีรถ MU-X สีขาวมุกหนึ่งรุ่นนะคะ แต่งหล่อจัดเต็มเลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ว่าด้านหลังเป็นรถ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นตัวรุ่น MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant สีขาวมุกนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ คันนี้ยังไม่รวมตกแต่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคันนี้นะคะแต่งอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูกันชมกันแต่ละจุดกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ใส่เป็นตัวชุดแต่ง Carto Emperor Sport นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ เป็นแบบมีไฟ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ Emperor ในตัวฝากระโปรงด้านหน้าให้ลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อสีดำเงาทั้งสี่ล้อเลยนะคะ แล้วก็ตัวครอบบันไดกาบข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะหล่อให้ด้วยแรปหลังคาสีดำตัดกับสีขาวมุกหล่อมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะเราจะมีใส่เป็นตัวแม็กขอบ สิบแปด ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นงานแม็ก Inferno นะคะ เป็นงานเทียบล้อเวกนะคะ ใส่เป็นตัวยางโอตานิ สองหกห้าทับหกศูนย์ นะคะ เลือกเป็นตัวน็อตแดง คาลิปเปอร์เบรกสีแดงตัดกับตัวล้อสีดำ แล้วก็ลายยางโอตานิหล่อมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสเกิร์ตนะคะ ด้านหลังแล้วก็ตัวท่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อคู่ซ้ายขวา แล้วก็มีตัวโลโก้ Emperor ด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีตัวไฟเบรกอยู่ตรงกลางใต้โลโก้ Emperor ให้ด้วยนะคะ สำหรับคันค้าในชุดแต่ง Carto ตัวนี้เลือกเป็นตัวคาดเอวมีไฟรุ่น วี หนึ่ง นะคะ เป็นโลโก้ MU-X แบบนี้เลยนะคะ จะขึ้นไฟตอนที่เราเหยียบเบรกนะคะ ลูกค้า ค่ะ แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์หลังคาสีดำเงานะคะ เข้ากับตัวแรปหลังคาสีดำหล่อมากๆเลยคันนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันภายในเลยนะคะ คันนี้นะคะก็มีติดตั้งเป็นตัวสครับเพจกันรอยชายประตูโลโก้ MU-X ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ภายในนะคะในรุ่น Elegant นะคะ จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลย มีจอแสดงผลนะ มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวนี้เราติดตั้งออปชันเพิ่มเติมสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นตัวกล่อง e-box นะคะ หรือว่าตัวคันเร่งไฟฟ้านั่นเองนะจ๊ะ ไปให้กับตัวนี้ด้วยนะคะ โอเค
ส้มกับลืมไปเลยนะคะทุกคนด้านหลังนะคะ มีตัวติดตั้งตัวกันรอยด้านหลังให้ด้วยนะคะ โลโก้ MU-X นะคะ ของแบรนด์ Carto หล่อๆแบบนี้เลยสีดำตัดแดงเข้ากับรถสีขาวมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากได้ MU-X แต่งหล่อแบบนี้ทักหาส้มได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม หก เก้า หก สี่ สี่ นะคะ วันนี้ส้มก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ